คลิปนี้คือเราจะมาแกล้งโบ๊ทนะคะถ้าเกิดว่า จีสตริง อันนี้นะคะ ทุกคนมันไปอยู่ในห้องของโบ๊ทแม่กับพ่อจะว่ายังไงโบ๊ททำไมเป็นแบบนี้เนี่ยฮะนอนดึกอะเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม
ทำไมมันสกปรกงี้วะ เฮ้ยอะไรวะนี่บอส บอส คือ
อะไรจะสวยเบอร์นั้นเอาแล้ว
เอาแล้วเหรอ สวัสดีค่ะพบกับ channel Kamsing Family นะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็อยู่บ้านสบายๆ <laughs> ทำไมต้องหยิบอันนี้ขึ้นมาวะ
อะไรอ่ะ
อันนี้นะคะน้องๆน้องๆทุกคนถ้าเกิดว่าเป็นผู้ใหญ่นะก็อาจจะรู้จักนะคะเขาเรียกว่า จีสตริง นะคะนี่นะ G ทำไมฉันต้องมารีวิว G อะต้องบอกกันนะว่าคลิปนี้คือเราจะมาแกล้งโบ๊ทนะคะแต่ว่าเป็นการแกล้งที่แบบไม่ได้จะแบบติดเรทไม่ได้จะ18บวกไม่ได้จะแบบไปในทางที่แบบว่าลามกหรืออะไรนะคะแต่ว่าคือสิ่งนี้ทุกคนต้องฟังไม่อธิบายก่อนนะอย่าพึ่งนะอย่าพึ่งตัดสินอะไรทั้งนั้นอันนี้คือสิ่งนี้เขาเรียกว่า G string G string เนี่ยคือจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่า18บวกหรือติดเรทอะไรนะคือมันเอาไว้ใส่สำหรับแบบว่าใส่ชุดเดทที่แบบรัดรูปแล้วไม่ต้องการให้เห็นขอบกางเกงในนึกออกปะกางเกงในที่ตูดอะนี่นะคะอันนี้คือเบสบอกก่อนนะว่าเหมือนเพื่อนเบสจะซื้อมาให้นะคะเป็นของขวัญวันเกิด
ใช่
<laughs> เบสมีคลิปอยู่นะคะสามารถไปดูได้คือเพื่อนเบสจะชอบให้แบบกางเกงในเสื้อในอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เพื่อนซื้อมาให้และมีอยู่ชิ้นเดียวในบ้าน <laughs> มีชิ้นเดียวจริงๆเพราะว่าเบสไม่เคยใส่ จีสตริง นะคะแต่ว่าไปค้นมามีอยู่ชิ้นเดียววันนี้ก็เลยเกิดไอเดียหนึ่งนะคะว่าถ้าเกิดว่า จีสตริง อันนี้นะคะทุกคนมันไปอยู่ในห้องของโบ๊ทแล้วแม่พ่อเขาไปเห็นแม่กับพ่อจะว่ายังไงจะบอกว่าโบ๊ททำไมเป็นแบบนี้เนี่ยฮะถึงว่าล่ะนอนคนเดียวนอนดึกอ่ะเพราะสิ่งนี้ใช่ไหม
แกล้งน้อง
<laughs> โบ๊ท โตเป็นหนุ่มแล้วอยากมีแฟนใช่ไหมก็เลยต้องมีสิ่งนี้อยู่ในห้องอะไรแบบเนี้ย <laughs> แล้วเดี๋ยวมาดูหน้าโบ๊ทว่าหน้ามันจะเหวอขนาดไหนซึ่งตอนนี้คือมันยังไม่ตื่นนะคะตอนนี้แบบบ่ายโมงแล้วมันยังไม่ตื่นเดี๋ยวตอนที่มันหลับอยู่เนี่ยแหละเราจะแอบเอาอันเนี้ยไปไว้ในห้องมันแล้วก็จะแอบตั้งกล้องไว้นะคะแล้วเดี๋ยวเบสจะเป็นคนไปปั่นป่วนเองว่าแบบแม่ไปดูห้องโบ๊ทซีนู่นนี่นั่นแล้วให้แม่เห็นนะคะแล้วเดี๋ยวมาดูว่าโบ๊ทเนี่ยตื่นขึ้นมาแล้วแบบมันจะงงขนาดไหนว่าแบบทำไมตื่นมาแล้วมีสิ่งนี้ <laughs> อยู่ในห้องนอนของมัน <laughs> ใส่ไว้ในกระเป๋ากางเกงก่อนพับก่อน ต้องไม่มีใครเห็น โบ๊ทเจอแน่โบ๊ทตายแน่นอน มันยังไม่ตื่นหรอกแล้วมันก็ล็อกด้วย
นี่รูนี้ส่งได้รูนี้ส่งได้ มองไม่เห็น
เห็นเหรอ
โอ้ยมองไม่เห็น
มันมองไม่เห็น มันหลับ ทุกคนเดี๋ยวเรามาหากุญแจกัน ได้ยินเสียงวะ
ได้ยิน
เนี่ยอุ้ย หยิบไม่ขึ้นว่ะ
นะ มันจะเขียนไปไหมว่าห้องอะไรห้องอะไร
ห้องครัวข้างนอกไม่ใช่ห้องนอน3ห้องนอน3คือห้องไหนวะ
ข้างบนเนาะ
ข้างบนเหรอ ห้องนอน4
ห้องนอนสี่หรือเปล่า
ไม่3ก็4อ่ะกูว่า
เพราะว่าสี่พออยู่ข้างล่าง
เออ ไป อย่าบอกใครนะเดี๋ยวทุกคนอื่น ร้อง มาดูเฉยๆว่าทำไมโบ๊ทยังไม่ตื่น หลับอยู่เหรอ โบ๊ทไปอาบน้ำดิ ไปอาบน้ำ
อย่ากวนขอร้อง
ไปอาบน้ำเร็ว โบ๊ทจะนอนต่อใช่
กี่โมงแล้วอ่ะ
บ่าย 2แล้วไปอาบน้ำ
ถ่ายคลิปแล้ว
ไม่ได้ถ่ายคลิป ถ่ายแบบว่ารีวิวบ้านเฉยๆ นอนไปเลย ไม่เราก็ acting ว่าแม่เนี่ยเมื่อกี้เข้าไปที่ห้องโบ๊ทมาห้องโคตรรกเลยแม่ไปด่ามันดิ
งั้นกูก็ถือไว้แบบนี้เนาะแล้วก็ถ่ายไว้
แล้วมึงก็ถือแอบแอบ
ได้
เอาเลยปะ
โอเค
แม่ ห้องโบ๊ทอะรกมากเลยเมื่อกี้เบสเดินเข้าไปดู ยายเข้าไปเก็บห้องให้มันเลยดิ เบสจะถ่ายคลิปรีวิวบ้านแล้วห้องมันรกมาก
แล้วน้อง
บอกแม่เธอ
นอนอยู่
เบสบอกมาแล้วว่าเบสถ่ายคลิปรีวิวบ้าน แต่ว่ามันถ่าย
ตื่นยังอ่ะ
มันยังไม่ตื่นดีเท่าไหร่ แต่ว่ามันถ่ายไม่ได้ไงเพราะว่าโต๊ะคอมมันรกมาก ไปเก็บให้มันเลยเบสไม่เก็บนะบอกไปเลย ไปเก็บเลย
ลูกชายสุดที่รัก
อ๋อไม่ใช่หลานชาย <laughs> ไม่ใช่หลานชายสุดที่รัก
ยายเขารักแต่หลานเขยแหละ เขาไม่รักหลานแบบกูกับโบ๊ทหรอก
ว่าไป
ชอบใจ ชอบใจ
นี่เหรอยาย รักหลานเขยไง
ถ้าเป็นหลานเขยนะโอ้โห เตรียมไว้เลยข้าวเนี่ยเตรียมไว้อย่างดี เร็วแม่ไปดูเลยไม่ได้ถ่ายคลิปจะได้เสร็จเบสมีธุระต่อนะเนี่ย
เป็นเหรอ ว่าแต่ยายไม่ใช่ลูก
มันเหลือแค่ห้องโบ๊ทเบสถ่ายบ้านเบสอะไรครบหมดแล้วเหลือแค่ห้องโบ๊ท
ให้มันนอนก่อนอะไรวะ ให้มันนอนก่อนอะไรวะ
เปิดไฟบ้าง
ทำไมนอนอ่ะลูก แม่เข้าใจว่าบทเรียนนะเนี่ย วันนี้มันหยุดเหรอ
ไม่ใช่
แล้ว
นอนตอนเที่ยงแล้วยาวเลย
เที่ยงจริงเหรอ เช้าเรียนปะ
ไม่ใช่
แล้วอะไรในห้อง
ลุกจัง
หรืออะไรวะเนี่ย
เก็บอะไรเก็บอะไรก่อนดิ
เมต้ามันกัดว่าไม่เกี่ยว
โอ้
โอ้
ไปกินข้าวดีกว่า
แล้วนี่จอยเกมอะไรอ่ะ
ไปช่วยแม่เก็บเลย
จอยเกมอะไรอ่ะบอสเนี่ย
ไป ตามมานี่มา ตามมานี่มา
โอ๊ยทำไมมันสกปรกงี้วะ
ไม่ใช่ห้องโบ๊ทห้องเล่นเกม
เฮ้ยอะไรวะนี่บอส บอส เฮ้ยอะไรวะนี่บอส บอส คืออะไร คืออะไร
นอนอยู่เฉยๆอะไรเนี่ย
ไอ้บอส
เดี๋ยว ไม่ใช่แล้ว เดี๋ยว
บอสคืออะไร
เดี๋ยวมันนอน ไอ้เมื่อกี้
อ๋อ เพราะว่าตอนที่เบสบอกให้แม่เข้าไปเก็บตรงโต๊ะคอมมันก็บอกว่าไม่เอาไม่เอาพอนี้นี่เอง
โอ๊ยอะไรเนี่ย
อะไรอะโบ๊ท
ไม่ก็เมื่อกี้ตอนที่แม่จะเข้าไปโต๊ะคอมโบ๊ทบอกว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอาเพราะแบบนี้นี่เอง
โอ๊ยจะร้องไห้
อีโบ๊ท
โอ๊ย
มันคืออะไร ไอ้กูจะดีใจแล้วกูเสียใจ
โอ้ เบนมันแกล้งโม เบนมันแกล้งโมนะ
ใช่หรือเปล่าโบ๊ท
เบสไม่ได้แกล้ง ของแก อะ
ไม่ใช่
แล้วไม่ใช่ของแกแล้วของใครเบสไม่เคยใส่แบบนี้ไปดูห้องเบสเลยก็ได้
โอ้ ยไม่รู้ โอ้ย โอ้ย
ตามันนำมากเลย เล่นคอม เล่นเกมทั้งวันทั้งคืนหรือเปล่า
เล่นตีหนึ่งแล้วก็ดูหนัง
โอ้เล่นตีหนึ่งพระเจ้า
ก็ดูอันเนี้ย
เดี๋ยว
ไอ้ดูอันนี้ดูนี่อ่ะ เล่นตีหนึ่งแล้วดูอันนี้
ไม่ใช่ โอ้ยดู Netflix อ่ะ
ของใครสรุป
ของใคร
ของแม่หรือเปล่า
เออสรุปของแม่
โอ้ย
ของแม่
รุ่นนี้ใส่ขาเดียว
จะใส่
ของแม่หรือเปล่าแล้วมามองหน้าเบส
รุ่นนี้ใส่ขาได้ขาเดียวอีกขาหนึ่งเข้าไม่ได้
โบสของแม่ใช้กับพ่อใช่ปะ เออของแม่นะโบสนะ
โอ้ยของแม่รุ่นนี้ไม่เคยใส่จีสติงหรอกรุ่นนี้แก้ผ้าเดินทั่วห้อง
ของเบสเพื่อนเบสซื้อให้เป็นของวันเกิด
อ๋อ
แล้วลองใส่หรือยังนะถามจริง
ยัง โบทเอาบ้านเบสให้เพื่อนเบสซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉันรู้ว่าแกชอบ
เดี๋ยวไม่เอา
ให้
สาระไม่เอา
ไม่เอาเหรอแล้วเคยเห็นปะ
เคยดีแล้วแล้ว
เคยเห็นไหน เฮ้ยมันตัดเพลงเองเว้ยมาดูดิ
มันไม่เพราะ
โอ้ยฟัง
แค่นี้ก็ทำให้ฉันสดใส
เฮ้ยมันทำเพลงเองเฮ้ยน้องฉันแต่งเพลงเอง เฮ้ย
ทำฉันใจสลายเพราะกลัวเธอไปสะดุดตา
เออว่ามันมีหัว
เซอร์ไพรส์
แม่เริ่มเห็นแววเราแล้วว่าเราจะไปทางไหนจริงเออใช่ใช่ใช่
โปรดิวเซอร์ โปรดิวเซอร์เพลง
มิกเองอะไรเองดูดิมันทำเองอ่ะ
ฉันต้องรู้ว่าเธอน่ารักและมีเสน่ห์เกิน มันจะไม่มีใครหมายแต่เธอชอบลง story ฉันคนนี้หัวใจวาย คิดว่าฉันเป็นห่วงมากไปแต่มันก็ดีกว่าการ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะและอยากให้แกล้งอะไรโบ๊ทนะคะสามารถคอมเมนต์บอกใต้คลิปนี้ได้นะคะคือทุกคนต้องช่วยเบสคิดคอนเทนต์หน่อยนะคะช่วงนี้โควิดคิดไม่ออก
อยู่แต่บ้าน
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ จีสติง เดี๋ยวไว้เบสแบบแต่งงานอะไรเงี้ยจะใส่ ยั่วๆออกมาจากห้องน้ำชุดนอนไม่ได้นอนเงี้ย
ว้า
เก๋
ของยาย
เอาของยายเหรอเอาโยนทำไมไม่บอกยายนี่ของยายเหรอ
อะไรอ่ะ
นี่ของยายเหรอ
โอ้ยหมา
หมา
ของยายตอนวัยรุ่นแน่ๆเลย
มันใส่ทางไหนทางไหน
ใส่ตั้งไหน
ยายไม่รู้จักมันคืออันนี้คือใส่ตูดอันนี้คือปิด
เออ
จิมิ